Study Wealth Podcast. Grow together.
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ใน Grow Together episode นี้เนี่ยหลังจากเราห่างหายกันไปสักพักหนึ่ง วันนี้ผมอยากมาชวนพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารครับ ในที่นี้เนี่ยผมจะพูดถึงการบริหารคน เมื่อชีวิตของเราเนี่ยเติบโตมาในระดับหนึ่งเนาะบางทีเราอาจจะอยู่ในจุดที่เฮ้ยอยากทำธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือเริ่มสร้างทีมสตาร์ทอัพขึ้นมาซึ่งต้องบอกว่าโอเคพอเราเป็นตัวการตัวริเริ่มเนี่ยเราก็ต้องมีลูกน้องเราก็ต้องมีลูกทีมเนาะทีนี้ผมก็เลยอยากจะมาแชร์วิธีการบริหารวิธีการนึงเป็นหลักการเบื้องต้นที่เราควรจะมองคนในทีมเราให้ออก นะครับแล้วเราควรจะจัดสรรคนในทีมเนี่ยให้เขาทำตามสิ่งที่เขาเป็นอยู่หรือเป็นสิ่งที่เขาเก่งตรงนั้น โดยตรงนี้เนี่ยเป็นหลักการจาก MBA นะครับถ้าเกิดว่าใครเรียนการบริหารธุรกิจก็อาจจะพอรู้หลักการตรงนี้นะครับแต่วันนี้ผมมาทำให้มันย่อยง่ายๆหน่อยละกันโดยหลักการเนี่ย หลักการนี้แบ่งคนนะครับในทีมหรือแบ่งคนแต่ละประเภทเป็น4กลุ่มครับผม โดยกลุ่มแรกนะครับนั่นก็คือกลุ่มคนที่เก่งและพัฒนาตัวเองต่อ กลุ่มคนแรกที่เป็นกลุ่มคนเก่งแล้วก็ยังพัฒนาตัวเองต่อเนี่ยกลุ่มคนเนี้ยควรเก็บเอาไว้มากๆถือว่าเป็นหัวเรือธงหัวเรือหลักของทีมคนที่จะพากันเติบโตไปในอนาคตคนกลุ่มนี้แหละครับคือคนที่เยี่ยมมากๆผมคิดว่าแค่พูดมาเนี่ยก็คงรู้แล้วว่าคนกลุ่มนี้ควรสนับสนุนควร support แล้วก็ควรทำโปรโมทเขาดีๆโปรโมทเขาเยอะๆประมาณนั้นครับอันนี้คือกลุ่มแรกน่าจะเข้าใจง่ายที่สุดละ กลุ่มที่2ครับคือกลุ่มคนที่มีความเก่งนะแต่ว่าอาจจะขี้เกียจไม่ขยันไม่พัฒนาตัวเองต่อละ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งในชีวิตที่คนคนนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ละกันก็คือเก่งแล้วแต่ว่าไม่ได้ไปไหนต่อเก่งในระดับเนี้ยก็เก่งมีความสามารถตรงนี้เนี่ยก็บอกตามตรงว่าไม่ได้แย่นะครับนั่นเป็นเพราะว่าในการที่คุณสร้างทีมขึ้นมาเนี่ยหรือว่าคุณพยายามจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งยังไงคุณก็ต้องการคนเก่งครับ ยังไงคุณก็ต้องการคนแบบเนี้ยอยู่ในทีมหรืออาจจะมีคนแบบเนี้ยอยู่ในทีมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราให้เขาทำงานสิ่งที่เขาถนัดไปครับเราเอาแรงเอาเงินเอาเวลาไปโปรโมทคนกลุ่มแรกดีกว่า นะครับคนกลุ่มนี้เขาทำงานได้เราไม่ต้องยุ่งอะไรกับเขาเราจัดการเราปล่อยเขาได้เลยเต็มที่ นะครับเขาทำงานของเขาออกมาดีอยู่แล้วแหละอาจจะไม่ได้แบบพัฒนาไปไกลเวอร์วังต่อจากนี้เดี๋ยวสังคมมันจะบีบให้เขาอาจจะต้องแบบพัฒนาต่อหรือบีบให้เขาต้องออกไปนะครับอาจจะดูโหดร้ายหน่อยแต่มันคือเรื่องจริงสำหรับคนกลุ่มนี้ นะครับผม อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่2ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็มองว่าคนกลุ่มนี้อาจจะมีในสังคมในโลกการทำงานจริงๆ ไม่ใช่อาจจะหรอกมีจริงๆนะครับแต่ว่าเราเป็นผู้บริหารเนี่ยเราก็ต้องมองคนให้ขาดเนาะถ้าเขาเป็นแบบนี้เราให้เขาทำแบบนี้ดีกว่าเพราะเขาก็สบายใจที่เขาเป็นแบบนี้เราก็ happy เราบวกเขาก็บวกประมาณนั้นครับอันนี้กลุ่มที่2กลุ่มที่3ครับกลุ่มคนที่อาจจะยังไม่มีความสามารถมากยังไม่เก่งแต่ว่าอยากพัฒนาตัวเอง ตรงนี้เป็นจุดที่อันตรายนะครับย้ำก่อนตรงนี้เป็นจุดที่อันตรายเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราในฐานะผู้บริหารเนี่ยเราต้องมองคนกลุ่มนี้เป็นพิเศษเราต้องมองให้ขาดเป็นเพราะว่ามันต่างจากคน2กลุ่มแรกเพราะว่า2กลุ่มแรกเนี่ยคือเก่งอยู่แล้วแปลว่าเขาพิสูจน์มาแล้วว่าเขาสามารถทำได้เขามีความสามารถพอแต่คนกลุ่มนี้ ต้องฝึกฝนต้องพัฒนาครับและมันไม่ได้แปลว่าปลายทางของคนกลุ่มนี้จะกลายเป็นคนเก่งทั้งหมด มันอาจจะเป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มค่าก็ได้อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆยกตัวอย่างครับยกตัวอย่างสมมุติว่าไม่สมมุติหรอกนะเป็นเรื่องจริงๆเลยคุณมีคนคนหนึ่งดูพูดดีดูพยายามมากแต่ว่าเรามองในมุมลงไปเราเป็นผู้บริหารเนี่ยเราเป็นหัวหน้าทีมเรามองลงไปเราไม่ได้สนิทเชื่ออะไรกับเขามาก เราเห็นแค่เนี้ยแต่จริงๆแล้วเขาแค่อาจจะแบบ เรียกว่า ท่าดีทีเหลวอะครับถ้าเป็นสำนวนไทยเนาะคือท่าดีมากเลยเราน่าโปรโมทแต่ทีมันเหลวอะทำออกมาแล้วมันโอ้โห ไม่คุ้มกับที่โปรโมทไปเลยว่ะ อะไรแบบเนี้ยแต่ครับแต่คนกลุ่มนี้ถ้าถูกต้องถูกที่ถูกคนเรามองขาดปึ้งเราโปรโมทเขากลายเป็นคนเก่งแล้วจะมาเป็นหัวเรือให้บริษัทเราแน่ครับเพราะว่าเขาอยากพัฒนาอยู่แล้วเขาอยากเติบโตอยู่แล้วแต่ตอนนี้เขายังไม่เก่งเท่าไหร่แต่พอเขาเก่งเขาจะกลายเป็นคนกลุ่มแรกที่เป็นเหมือน golden ของเราเลยเป็น golden person ของเราอะ นั่นแหละครับเลยคนกลุ่มนี้กลุ่มที่3เนี่ยเลยต้องให้ความสนใจแล้วก็แคร์เป็นพิเศษต้องมองให้ขาดเพราะว่าถ้ามองผิดไปเนี่ยอันตรายเพราะคุณต้องทุ่มเวลาทุ่มเงินเพื่อโปรโมทเขาเพื่อพัฒนาเขาแต่ถ้าออกมาเหลวเนี่ย แย่เลยครับอันตรายเลยนะอันตรายเนี่ยต้องระวังนะครับ ทีนี้มาถึงกลุ่มสุดท้ายละผมคิดว่าทุกคนน่าจะพอเดากันได้ว่าคนกลุ่มนี้เนี่ย นั่นก็คือคนกลุ่มที่ ไม่เก่งแล้วก็ไม่พัฒนาด้วยหลายคนอาจจะเอ๊ะขึ้นมาว่าเฮ้ยแล้วเราจะเก็บคนแบบนี้ไว้ทำไมกันวะ แต่จริงๆในโลกความเป็นจริงก็ต้องยอมรับว่ามันมีคนแบบเนี้ยมันมีคนกลุ่มนี้อยู่จริงๆคนที่ทำอะไรก็ไม่ได้เก่งก็ไม่ได้เก่งพัฒนาต่อก็ไม่เอาด้วยไม่เอาอะไรเลยแต่ เขาก็ยังทำงานทั่วๆไปได้ครับ ผมเคยคุยกับ HR ที่เขาก็เป็นบริษัทใหญ่พอสมควรนะครับที่หนึ่งอยู่เขาสอนผมว่านี่ คุณต้นไผ่ ผมเปรียบเทียบให้คนเห็นง่ายๆมือของคุณเนี่ยทั้ง5นิ้วเนี่ย นิ้วนางอ่ะอ่อนแอที่สุดปวกเปียกที่สุดเลย ทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ ชี้ก็ไม่ได้ คือถ้าให้เทียบความสัมพันธ์แล้วก็ประสิทธิภาพของทุกนิ้วเนี่ย นิ้วนางอ่อนแอมาก พัฒนาก็ไม่ได้ พัฒนาก็ยาก ทำอะไรก็ไม่ได้ ถามว่าคุณตัดนิ้วนั้นทิ้งเปล่า ไม่ใช่ไหม คุณก็ไม่ได้ตัดนิ้วนี้ทิ้งไป คุณก็ยังเก็บมันเอาไว้อยู่ คำถามคือทำไมครับ คุณจะตัดต่อเมื่ออะไร คุณจะตัดต่อเมื่อมันเป็นมะเร็งครับ อ่ะ ผมยกตัวอย่างอย่างนี้จะได้เห็นภาพมากขึ้น นะครับ สมมุติว่าคุณทำบริษัทอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง คุณทำธุรกิจอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง บางตำแหน่งงานเนี่ย บางตำแหน่งงานเนาะ มันอาจจะไม่ได้ทำให้องค์กรก้าวไปข้างหน้าได้ แต่มันทำให้องค์กร อยู่ต่อได้ หมุนต่อได้ อาจจะยกตัวอย่างอย่างเช่น อาจจะเป็นกลุ่มที่ทำงานซ้ำซากครับ กลุ่มงานที่ทำไปเถอะ ทำไปวันๆ แต่ว่าก็ต้องมีอ่ะ แต่ทำไปวันๆ ไม่ได้โตขึ้น ไม่ได้ดีอะไรมากขึ้น แต่ทำไปวันๆนะครับ อย่างเช่น ไม่รู้จะยกตัวอย่างดีไหม ผมไม่ได้เหยียดนะ ผมไม่ได้เหยียด บางคนเขาก็ดี สมมุติเป็น อาจจะเป็นแม่บ้านที่ก็วันๆไม่ได้ทำอะไร ก็กวาดบ้านถูพื้นไป กวาดบ้านถูพื้น ทำความสะอาดบริษัทให้มันภาพลักษณ์ออกมาดูดี แค่นี้ รปภ.ที่ อยู่ป้อมเฉยๆ คอย โบกรถ คอยนู่นนี่นั่น แล้วก็ตัวเขาเองก็ไม่ได้อยากจะโปรโมทไปเป็นหัวหน้ารปภ.หรือไม่ได้อยากจะแบบ มีส่วนร่วมอะไรมากไปกว่านั้น ก็อยู่ตรงนั้นเนาะ แต่ถามว่ามันจำเป็นไหม มันจำเป็นถูกต้องไหมครับ เขาก็ไม่ได้มาทำให้เราเสียหายแบบสูญเสียทรัพย์สินเงินทองหรืออะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ากลุ่มที่4เนี่ยเป็นกลุ่มที่ เราต้องพุชเขาไปอยู่ในจุดที่ถูกอะเราไม่สามารถที่จะให้เขาพยายามทำให้เขามาเป็นกลุ่มที่1กลุ่มที่2ได้หรอก เพราะเขาใจเขาเองยังไม่อยากเลย เราจะไปทำยังไง ถูกไหม แต่ว่าเขาไม่ใช่ก็ยังไม่ใช่มะเร็ง เราไม่จำเป็นต้องตัดเขาทิ้ง ถูกไหมครับ อันนี้ก็เป็น บทเรียนที่ HR สอนผมมาว่าถ้าคนไม่เก่งเนี่ยทำยังไง คนไม่เก่งเราไม่อยากพัฒนาด้วยไม่เอาอะไรละ แต่ว่าเรามีเขาแล้ว หรือว่าเขาเข้ามา หรือมันจำเป็นที่ต้องให้เขาเข้ามาเนี่ย เราอาจจะต้องบริหารเขาในลักษณะแบบนี้ ข้อดีก็จะเป็นว่าเงินเดือนเขาก็ไม่ได้เยอะมากเนาะ เขาก็ทำตามแรงที่เขาออกตามประสิทธิภาพของเขาจริงๆ มันก็แฟร์กับทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสรุปเนี่ยที่ผมอยากจะพูดก็คือ กลุ่มที่3เนี่ย คนที่ไม่เก่งเราอยากพัฒนาเป็นผู้บริหารต้องดูให้ขาด เพราะคนกลุ่มนี้อันตราย ถ้าเกิดว่าคุณดูเขาขาดแล้วคุณโปรโมทเขาถูก เขาโตเป็น golden person โตเติบโตเป็นคนที่เก่งแล้วก็อยากพัฒนาต่อทำให้บริษัทขับเคลื่อนก้าวกระโดดไปแน่นอน แต่ถ้าเกิดคุณมองเขาผิด คุณมองเห็นแค่เปลือกของเขา เขาอยากพัฒนาให้คุณเห็น แต่จริงๆแล้วถ้าเขาดีทีเขาเหลว เสียเงิน เสียเวลา เสียทรัพย์ เสียกำลังใจ เสียการโปรโมท เผลอๆ มันมองหน้ากันไม่ติด เราโปรโมทแล้วเขาไม่เอา แล้วเขาก็ออก อย่างเงี้ย ซึ่ง ก็เลวร้ายกว่าคนกลุ่มที่ไม่เก่งแล้วก็ไม่พัฒนาอีกถูกไหมเพราะฉะนั้นเป็นผู้บริหารเนี่ยมองคนกลุ่มนี้ดีๆมองให้ขาดนะครับไปทำความรู้จักเขาให้ดีก่อนคุณจะตัดสินใจลงเงินลงใจลงเวลาไปนะครับผมเป็นคำสอนของ HR ที่ผมได้ไปคุยมาซึ่งมีประโยชน์มากและผมหวังว่าเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตอนนี้ เรามีธุรกิจไม่ว่าจะเล็กน้อยใหญ่โตอะไรแค่ไหนแล้วผมหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์นะ ก็ เอาไว้คลิปหน้าเนี่ยอาจจะมาแชร์เรื่องราว อะไรดีๆประมาณนี้อีกนะครับยังไงฝากติดตาม Study Wealth ของเราเอาไว้ด้วยเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ